สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เรื่องมัธยมบ้านเฮา อี พี ที่เจ็ด เริ่มเรื่องมาที่เจ๊กกับเจิด เขาก็ได้มานั่งคุยกันเรื่องของพลอย เจ๊กก็ถามกับเจิดว่าได้ไปเที่ยวกับพลอยด้วยคงสนุกใช่ไหม เจิดก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกแค่เพื่อนกันนั่นแหละตัดภาพมาที่สิงห์ เขาก็ได้มายืนดักรอบอยที่หน้าตึก พอบอยมาถึง สิงห์ก็เข้าไปหาและถามว่าจะหนีหรอ บอยก็บอกว่าไม่ได้จะหนี เขาไปค่ายกับทางโรงเรียนมา จากนั้นสิงห์ก็พาบอยไปหาเฮียช้าง พอมาถึงเฮียช้างก็ถามกับบอยว่าเมื่อไหร่จะเอาเงินมาให้เฮีย บอยก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรีบไปเคลียร์กับคนอื่น แล้วจะรีบเอาเงินมาให้ เฮียช้างก็ให้โอกาสบอยอีกครั้ง โดยการให้บอยเอาของไปปล่อยให้หมด แล้วก็ค่อยมาเคลียร์เงินกับเฮียจากนั้นสิงห์ก็เอาของให้บอย แถมขู่ว่าถ้าทำพลาดครั้งนี้ไม่รอดแน่ แล้วเฮียช้างก็ถามหานิด และฝากบอยไปบอกกับนิดว่าอย่าลืมมาเคลียร์กับเฮียด้วย บอยก็เอาของและเดินออกไป ทางฝั่งของนิด เธอก็ได้มาหาโบที่บ้าน และพูดถึงเรื่องเฮียช้างให้โบฟัง ว่าเธอต้องไปเคลียร์เงินกับเฮียช้าง โบก็งงๆว่าเฮียช้างคือใคร นิดก็บอกว่าไม่ต้องรู้หรอก แค่มาระบายให้ฟังเฉยๆ จากนั้นนิดก็รีบขับรถไปหาบอยที่ห้อง บอยก็บอกให้ฟัง ว่าถ้าเราทำพลาดรอบนี้ เราทั้งคู่โดนเก็บแน่ๆ พอพูดจบ นิดก็เอาของที่บอยได้มาจากเฮียช้างไป จากนั้นบอยก็เอาของไปปล่อยให้กับคนที่นัดเอาไว้ตามพื้นที่ต่างๆ ทางฝั่งของนิดก็ช่วยเอาของไปปล่อยด้วยเหมือนกัน หลายวันต่อมา บอยก็พยายามติดต่อคนที่ชื่อติ้ว เพื่อให้เอาเงินมาเคลียร์กับเขา แต่โทรไปเท่าไหร่ติ้วก็ไม่ยอมรับสาย ทำให้บอยรู้สึกเครียดมาก เขาเลยตัดสินใจขับรถไปที่บ้านของติ้ว แต่ก็ไม่เห็นมีใครอยู่แล้วหลายวันผ่านไป บอยที่กำลังเก็บเสื้อผ้าอยู่ นิดก็ได้มาหาบอยที่ห้อง และบอกกับบอยว่าติวเอาของไปแต่ไม่ให้เงินเธอ บอยก็บอกว่าเขาก็โดนมาเหมือนกัน ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจจะไปหาห้องอยู่กัน เพราะพวกเขาไม่น่าจะเคลียร์เงินให้เฮียช้างทัน สักพักพวกสิงห์กับลูกน้องของมันก็มาเคาะประตูเรียก แต่บอยกับนิดก็ไม่ยอมเปิดประตูให้ พวกนั้นก็เลยตัดสินใจพังประตูเข้ามา แต่ก็ไม่เจอใครอยู่แล้ว พอสิงห์ดูที่หน้าต่าง เขาก็เห็นว่านิดกับบอยกำลังขับมอไซค์หนีออกไปทั้งคู่ก็ได้ขับรถมาที่รีสอร์ทเพื่อซ่อนตัว พอเข้ามาในห้อง นิดก็รู้สึกหิวขึ้นมา เธอเลยขอให้บอยไปซื้อข้าวมาให้กินหน่อย บอยก็ต้องจำใจออกไปซื้อให้ ตัดภาพมาที่เจิดกำลังนั่งเล่นอยู่ ลำแพนก็เดินเข้ามาทักทาย และถามว่าเจิดมีแฟนหรือยัง เจิดก็ตอบกลับว่าลำแพนเคยเห็นไหมล่ะ ลำแพนก็ตอบว่าไม่รู้สิ อาจจะมีคนที่แอบชอบเจิดอยู่ก็ได้ แค่เจิดไม่รู้เท่านั้นเอง เจิดก็ตอบว่าก็ดีสิแบบนั้น ถ้ายิ่งสวยแบบลำแพนก็ยิ่งดีเลย ลำแพนได้ยินแบบนั้นก็อมยิ้มเขินๆส่วนทางฝั่งของบอยที่มาซื้อข้าวให้นิด เขาก็ดูรีบร้อนและพูดจาห้วนๆใส่พ่อค้า พี่คนที่บอยเคยไปปล่อยของให้ก็แอบสงสัย เลยถามว่าบอยจะรีบไปไหน บอยก็เผลอหลุดปากบอกไปว่ารีสอร์ทครับ ตัดภาพมาที่พวกสิงห์ เขาก็ได้มาถามหาบอยกับคนที่บอยเคยปล่อยของให้ เขาก็ได้บอกกับพวกสิงห์ว่าเขาได้เจอบอยที่ร้านข้าว แล้วเห็นบอกว่าจะไปที่รีสอร์ท สิงห์ที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบพาลูกน้องออกไปตามหา ส่วนทางฝั่งของก๊อฟกับโต้งพวกเขาก็สงสัยว่าบอยหายไปไหนหลายวันแล้วโทรไปก็ไม่ยอมรับสายเลยตัดกลับมาที่พวกสิงห์พวกมันก็ได้มาหาบอยกับนิดที่รีสอร์ทบอยกับนิดก็ตกใจและกลัวมากจนทำอะไรไม่ถูกบอยก็โดนพวกสิงห์ยำจนนอนนิ่งอยู่กับพื้นส่วนนิดก็ถูกเอาตัวไปเช้าวันต่อมาเจิดกับพลอยก็ได้มาหาเจคที่บ้านพลอยก็ถามกับเจคว่าทำไมดูเหมือนเปลี่ยนไปเลยทั้งการพูดและการใช้ชีวิตเจคก็บอกว่าเราก็ปกตินะเจิดก็เลยบอกกับเจคว่าเรากับพลอยว่าจะลองไปหาสมัครงานดูกันแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปทำที่ไหนเลยเจคเลยลองโทรไปถามพ่อของเขาให้พอพ่อของเจครู้จักคนในเมืองเยอะมากพอเจคคุยกับพ่อเสร็จเขาก็ได้บอกกับทั้งสองคนว่าได้งานในโรงแรมนะพลอยกับเจิดได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากส่วนทางฝั่งพ่อกับแม่ของนิดพวกเขาก็ร้อนรนใจที่นิดหายไปหลายวันไม่รู้ว่าจะไปตามหาที่ไหนเพราะนิดไม่เคยหายไปหลายวันขนาดนี้ตัดมาที่นิดที่ถูกพวกสิงเอาตัวมาโรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งเป็นโรงแรมเดียวกันกับที่พวกพลอยมาทำอยู่พลอยได้ยินเสียงคนร้องโวยวายก็เริ่มรู้สึกสงสัยแต่เจอก็บอกว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้งในหลายๆวันที่ผ่านมาภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นว่ามีผู้ชายมากหน้าหลายตาเดินเข้าไปในห้องที่นิดอยู่เจอกับพลอยที่เฝ้าสังเกตการมาหลายวันและเห็นว่ามันเริ่มแปลกๆพลอยก็เลยตัดสินใจโทรไปบอกกับเจ๊กเจ๊กก็เลยเข้ามาที่โรงแรมเพื่อขอดูกล้องวงจรปิดพอเปิดดูเขาก็ได้เห็นว่ามีคนถูกพาตัวมาที่โรงแรมจริงๆเจ๊กเลยขอโหลดไฟล์วิดีโอไปให้พลอยกับเจิดดูพอพลอยกับเจิดเห็นก็ตกใจมากที่คนในคลิปก็คือนิดที่ถูกจับมาทั้งสามคนก็เลยช่วยกันคิดหาวิธีกันเจิดก็ไลน์ไปบอกกับบอยที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบอยรู้แบบนั้นก็รีบมาหาพวกเขาที่โรงแรมทันทีจากนั้นพวกเขาทั้งสี่คนก็ได้วางแผนกันเพื่อช่วยนิดทางฝั่งของโบก็เป็นห่วงเพื่อนมากหลังจากที่นิดมาหาที่บ้านเธอก็ไม่เจอนิดหลายวันแล้วแถมติดต่อก็ไม่ได้ด้วยโบก็เลยนึกถึงคำของนิดที่นิดเคยพูดถึงเรื่องเฮียช้างขึ้นได้ทำให้โบรู้สึกเป็นห่วงนิดมากๆตัดภาพมาที่นิดที่โดนจับมานอนอยู่บนเตียงโดยมีสิงคอยเฝ้าอยู่สักพักพลอยก็มาเคาะประตูห้องที่นิดอยู่ซึ่งพลอยได้แต่งตัวแบบจัดเต็มมาด้วยสิ่งที่เปิดมาเห็นแบบนั้นก็เคิมตามถามว่ามีธุระอะไรจ้าน้องสาวพลอยก็บอกว่าพี่โทรเรียกหนูมาใช่ไหมคะสิงก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่ไม่ได้เรียกมาน้องยังสนใจอยู่หรือเปล่าล่ะระหว่างที่คุยกันอยู่เจิดกับเจ๊ก็เดินอ้อมหลังมาเพื่อจัดการกับสิงห์แต่ทั้งคู่ก็เกี่ยงกันเพราะไม่กล้าลงมือบอยก็เลยเดินเข้ามาจัดการกับสิงห์แทนพอเข้ามาในห้องบอยก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยนิดแล้วทุกคนก็รีบพากันออกไปจากห้องพอออกมาจากโรงแรมได้พลอยก็ถามกับนิดว่าทำไมถึงโดนจับมาอยู่ที่นี่นิดก็ตอบว่าเราติดหนี้พวกมันแล้วไม่มีเงินไปจ่ายยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะเจ๊ก็ถามว่าติดเงินพวกมันเท่าไหร่บอยก็บอกว่า สองหมื่น ติดเฮียช้างเจ้าของบ่อนพลอยก็เลยแนะนำให้ไปแจ้งความกับตำรวจแต่นิดก็ห้ามเอาไว้เพราะเธอทำสิ่งไม่ดีเจ๊ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเราจะให้ยืมเงินก่อนแต่ทั้งสองต้องสัญญานะว่าจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีกทั้งสองคนก็ตอบตกลงและนิดก็ขอร้องกับทุกคนว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครได้ไหมเพราะนิดกลัวว่าถ้าคนอื่นรู้พ่อของเธอก็จะโดนไล่ออกทุกคนก็ยอมรับปากหลังจากที่ไปส่งบอยกับนิดแล้วเจ๊ก็ขับรถมาที่บ้านและหยิบเงินในตู้ของพ่อไป จากนั้นเจ๊กับเจอก็เอาเงินมาใช้หนี้ให้นิดกับบอย สิงห์ก็จำได้ว่าสองคนนี้เป็นคนที่ช่วยนิดออกไป มันก็เลยถามกับเฮียช้างว่าจะให้จัดการเลยไหม แต่เฮียช้างก็ห้ามเอาไว้ และขอดูเงินที่พวกเขาเอามาใช้หนี้แทน เจ๊ก็เลยบอกกับเฮียช้าง ว่าถ้าผมใช้ให้แล้วอย่ายุ่งกับเพื่อนของผมอีกนะครับ เฮียช้างก็รับปากว่าจะเลิกยุ่งกับนิดและบอย จากนั้นเจ๊กับเจอก็เดินกลับไป ตัดภาพมาที่พ่อแม่นิดที่กำลังหาทางตามหาลูก นิดก็ขับรถกลับมาบ้านพอดี ครูเอกเห็นแบบนั้นก็เดินเข้ามาโวยวายและต่อว่านิดไปเป็นชุด นิดก็ร้องไห้เข้าไปกอดพ่อของเธอ เธอขอโทษที่ทำตัวไม่ดี และทำให้เป็นห่วงมาตลอด ครูเอกพอเห็นแบบนั้น เขาก็ไม่กล้าพูดอะไรต่อ ปล่อยให้นิดร้องไห้ออกมาจนพอใจ ทางฝั่งของบอย เขาก็โทรไปหาพ่อว่าอยากกลับบ้าน พ่อก็บอกว่าทำงานอยู่ เดี๋ยวพ่อว่างแล้วโทรหานะ บอยได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ เหมือนว่าเขาไม่มีใครที่คอยรับฟังอะไรเลย ทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว ตัดภาพมาที่เฟิร์น เธอกำลังแต่งหน้าเพื่อไปรับงาน สักพักลูกค้าก็โทรมาหา เฟิร์นก็เลยขอขึ้นราคา เพราะตอนนี้เธอไม่ค่อยมีเงินใช้ พอคุยเสร็จเฟิร์นก็เก็บกระเป๋าและขึ้นรถลูกค้าไป เช้าวันต่อมา หลังจากที่เฟิร์นโดนจุดๆๆไปเมื่อคืน เธอก็ตื่นขึ้นมาเพราะต้องไปโรงเรียนต่อ แต่ลูกค้าก็บอกว่าอีกรอบก่อนแล้วค่อยไปเรียน เฟิร์นก็บอกว่าไม่ได้ต้องไปโรงเรียนแล้ว ซึ่งลูกค้าคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือครูเอกพ่อของนิดนั่นเอง แล้ว อี พี ที่ เจ็ด ก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันตอนหน้า บ๊ายบาย